สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนอยากรู้หรือยังว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกอบวิทยา เรื่อง การบวกลบระคน เรายังอยู่กันที่เรื่องของการบวกลบระคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าการบวกลบระคนเนี่ยคืออะไรนะคะ การบวกลบระคนเนี่ยก็คือการบวกหรือว่าลบนะคะ โดยที่ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยมีจำนวนตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไปนะคะ หรือว่ามีเครื่องหมายตั้งแต่สองเครื่องหมายขึ้นไปนะคะ เวลาเราบวกหรือเราลบนะคะ เราจะต้องวิธีการหาคำตอบนะคะ เราจะต้องหาคำตอบอ่ะจากตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บเนี่ยจะเป็นวงเล็บที่ ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ไม่ว่าวงเล็บจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ เราก็ต้องหาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ
บวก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  ลบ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  บวกและลบคืออะไร
การบวกและการลบนั้นไม่ยากเลย วันนี้เรามารู้จักการบวกและการลบกันดีกว่าค่ะ บวก และลบ วิธีการบวกลบเป็นไง การบวกนั้นไม่ยากรู้ไหม
ดูตัวอย่างนี่ไง เดี๋ยวพี่จะอธิบาย นำหนึ่งมาบวกกับหนึ่งผลลัพธ์ออกมาก็เท่ากับสองนำสองมาบวกกับสองผลลัพธ์ที่ตามมาคือเท่ากับสี่หนูหนูจำไว้ให้ดีว่าการบวกเลข นี้คือการเพิ่มจำนวน
บวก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  ลบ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  บวกและลบคืออะไร บวก และลบ วิธีการบวกลบเป็นไง การลบนั้นก็ไม่ยากรู้ไหม ดูตัวอย่างต่อไป เดี๋ยวพี่จะอธิบาย
นำสองไปลบกับหนึ่งผลลัพธ์ออกมาก็เท่ากับหนึ่งเอาเก้าไปลบกับห้าผลลัพธ์ที่ตามมาก็เท่ากับสี่หนูหนูจำไว้ให้ดีว่าการลบเลขนี้คือการลดจำนวน
และลบ บวกและลบจงทบทวน ทบทวนกันไว้นะพวกเรา อย่าลืมทบทวนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นักเรียนดูตรงประโยคสัญลักษณ์นะคะ สามสิบเจ็ด ลบ สิบเจ็ด บวก ยี่สิบสาม เท่ากับช่องว่างนะคะ อันนี้นะคะดูตรงเครื่องหมายวงเล็บนะคะดูตรงวงเล็บอันนี้คุณครูให้ สามสิบเจ็ด ลบ สิบเจ็ด นะคะอยู่ในวงเล็บบวกกับ ยี่สิบสาม นะคะเวลานักเรียนทำก็เหมือนเดิมนะคะเราจะหาวิธีจากตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะนั่นก็คือ สามสิบเจ็ด ลบกับ สิบเจ็ด นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการหาคำตอบนะคะเหมือนเดิมเลยเราก็จะเอา สามสิบเจ็ด ไปลบกับ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะดูทีละตัวนะคะ วิธีการหาคำตอบนะคะเราก็จะเอาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะนั่นก็คือ สามสิบเจ็ด นะคะ เราก็จะเขียน สามสิบเจ็ด ลงไปนะคะลบกับ สิบเจ็ด ดูนะคะการหาคำตอบนะคะเราก็จะหาจากหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยอยู่ตรงไหนคะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะนั่นก็คือเลขเจ็ดลบกับเจ็ดนะคะมาดูเจ็ดลบกับเจ็ดได้เท่าไหร่คะได้ ศูนย์นะคะ ตัวเลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์นะคะ ก็เหมือนเวลาเรามีเงินห้าบาท สมมติว่าเรามีเงินห้าบาท ไปซื้อขนมในราคาห้าบาท ก็คือ เงินเราก็จะเหลือศูนย์บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเจ็ดลบเจ็ดก็เหลือศูนย์นะคะ ต่อมาหลักสิบนะคะ หลักสิบ สามลบกับหนึ่งนะคะ สามลบหนึ่ง วิธีลบเราก็จะกำตัวลบนะคะ นั่นก็คือเลขหนึ่งแล้วนับต่อให้ถึงตัวตั้งคือเลขสาม หนึ่งแล้วสอง สามนะคะ ชูมืออยู่เท่าไหร่ให้นักเรียนเขียนลงไป ตอนนี้เราชูอยู่เท่าไหร่คะ ชูอยู่สองนะคะ ก็ได้สองอ่ะ เขียนสองลงไป ได้ยี่สิบนะคะ อันนี้เราจะเอายี่สิบลงไปตอบเลยถูกไหม ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่ายังเหลือตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ นั่นก็คือบวกกับยี่สิบสาม ยังเหลือยี่สิบสามอีก ทีนี้เราก็จะเอายี่สิบนะคะ เอายี่สิบมาบวกกับยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบมาจากไหน ยี่สิบก็มาจากตรงนี้ ยี่สิบสามมาจากไหน ยี่สิบสามก็มาจากตรงนี้นะคะ มาจากประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อ่ะ วิธีการบวกนะคะ เราก็จะบวกจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะอ่ะ ทีนี้เราก็จะมาบวกกัน ศูนย์บวกกับสามได้เท่าไหร่คะ ศูนย์บวกกับอะไรก็จะได้เท่านั้น อันนี้ศูนย์บวกสามก็ได้สาม นักเรียนก็เขียนสามลงไป ต่อมาหลักสิบ หลักสิบก็จะเป็นสองบวกกับสอง วิธีบวกเราไม่ได้กำนะคะ วิธีบวกเราจะใช้การชูนะคะ นั่นก็คือชูตัวบวกนะคะ แล้วก็นับต่อจากตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งคือสอง ตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ สองแล้วสาม สี่ ได้สี่สิบสามนะคะ คำตอบข้อนี้คือ สี่สิบสาม เราก็นำคำตอบ สี่สิบสาม นะคะ ลงไปตอบในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในช่องว่างที่เป็นประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเขียนตอบลงไปเมื่อกี้นะคะ คุณครูได้ สี่สิบสาม คุณครูก็จะเขียน สี่สิบสาม ลงไป อันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอันต่อมากันนะคะ อ่ะ นักเรียนดูตัวอย่างอันต่อมานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของคุณครู คุณครูให้มาคือ สี่สิบห้า ลบกับ สามสิบสอง บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องว่างนะคะ แต่อันนี้นะคะ นักเรียนดูตรงเครื่องหมายวงเล็บนะคะ อันนี้เครื่องหมายวงเล็บ คุณครูกำหนดให้เครื่องหมายวงเล็บเนี่ยอยู่ข้างหลังนะคะ เวลาการหาคำตอบนะคะ นักเรียนจะเอา สี่สิบห้า ลบกับ สามสิบสอง ก่อน หรือว่าจะเอา สามสิบสอง บวกกับ ยี่สิบเอ็ด ก่อนคะ จะเอาตัวไหนก่อนเอ่ยอ่า เก่งมากๆค่ะ เราต้องเอาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ นั่นก็คือ สามสิบสอง บวกกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วิธีการหาคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เอาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน อ่ะตัวอย่างข้อนี้นะคะการหาคำตอบเราก็จะเอาสามสิบสองนะคะสามสิบสองที่อยู่ในวงเล็บนะคะมาบวกกับยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้ก็อยู่ในวงเล็บนะคะ อ่ะวิธีบวกเราก็จะบวกจากหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะจำไว้นะคะว่าหลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะวิธีการบวกนะคะสองบวกกับหนึ่งเราจะชูตัวบวกนะคะตัวบวกจะอยู่ข้างล่างตัวตั้งจะอยู่ข้างบนนะคะแล้วนับต่อจากตัวตั้งที่อยู่ข้างบนคือเลขสอง สองแล้วสามนะคะเราก็เขียนสามลงไปต่อมาหลักสิบหลักสิบ สามบวกสองชูสองนับต่อจากสาม สามแล้วสี่ ห้าได้ห้านะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะไม่ใช่ว่าเราบวกตรงนี้เสร็จแล้วเอาห้าสิบสามขึ้นไปตอบเลยไม่ใช่นะคะยังเหลืออีกนะคะนั่นก็คืออ่ะคุณครูขอลบก่อนนะคะ อ่ะการบวกนะคะห้าสิบสามทีนี้เราได้ห้าสิบสามแล้วเราก็ต้องเอาห้าสิบสามนะคะยกห้าสิบสามมา อ่ะยกห้าสิบสามมาลบกับสี่สิบห้านะคะ มาดูนะคะห้าสิบสามลบกับสี่สิบห้านะคะวิธีการลบก็เหมือนเดิมค่ะเราจะลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะนั่นก็คือห้าลบกับสามนะคะห้าขอโทษค่ะนั่นก็คือสามลบกับห้านะคะเวลาเราจะลบเราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตัวตั้งเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวลบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดตัวตั้งน่ะมันมีค่าน้อยกว่าตัวลบมันจะไม่สามารถลบกันได้นะคะอย่างเช่นข้อนี้สามมีค่าน้อยกว่าห้ามันลบกันไม่ได้ถูกไหมคะ ลบกันไม่ได้ฉะนั้นเราจะต้องไปยืมจากหลักสิบนะคะก็คือไปยืมจากห้า ห้าถูกยืมไปหนึ่งเหลือสี่อ่ะหนึ่งที่ยืมมาให้นักเรียนวางข้างหน้าเลขสามนะคะจากสามเนี่ยที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าแค่สามเสร็จแล้วไปยืมจากหลักสิบมาหนึ่งนะคะ หนึ่งที่อยู่หลักสิบมีค่าเป็นสิบบวกกับสามรวมกับสามนะคะก็คือเป็นสิบสามทีนี้สิบสามลบกับห้าวิธีลบก็เหมือนเดิมเราก็กำห้านะคะนับต่อให้ถึงสิบสาม ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เท่าไหร่คะตอนนี้นักเรียนชูมืออยู่เท่าไหร่เอ่ย อ่ะเอาใหม่ละกันนะคะเดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันนักเรียนชูมือตามคุณครูนะคะโดยที่เราจะกำห้าแล้วนับต่อจากห้านะคะให้ถึงสิบสาม ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เท่าไหร่คะได้แปดนักเรียนก็เขียนแปดลงไปนะคะเสร็จแล้วเรามาดูตรงหลักสิบหลักสิบนักเรียนจะเอาห้าลบสี่หรือว่าสี่ลบสี่ ถูกต้องค่ะ เราก็ต้องเอาสี่ลบสี่นะคะ เพราะว่าห้ามันถูกยืมไปหนึ่งจึงเหลือสี่นะคะ ทีนี้มาดูสี่ลบสี่เลขเหมือนกัน ตัวเลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์นะคะ อันนี้คุณครูไม่เขียนละกันอ่ะคุณครูไม่เขียนเลขศูนย์ละกัน เพราะว่ามันได้ศูนย์นะคะ ศูนย์อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีค่าอยู่แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่าตัวยึดหลักเฉยๆนะคะ ทีนี้คำตอบข้อนี้ก็คือ ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดนักเรียนก็นำแปดนะคะ ลงมาตอบใน ช่องว่างนะคะ ผลลัพธ์ข้อนี้ก็คือได้แปดนะคะ มาดูข้อต่อ มาดูข้อต่อมาละกันค่ะ ข้อต่อมานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ คุณครูให้มาคือ สามสิบสี่ บวก ยี่สิบเก้า ลบ สิบเก้า เท่ากับ ช่องว่างนะคะ มาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้คุณครูกำหนดให้อ่ะคุณครูกำหนดให้วงเล็บนะคะ อยู่ ตรง สามสิบสี่ บวกกับ ยี่สิบเก้า นะคะ ทีนี้เวลาการหาคำตอบก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะหาคำตอบจากตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการหาคำตอบกัน การหาคำตอบนะคะ เราก็จะเอา สามสิบสี่ บวกกับ ยี่สิบเก้า นะคะ ทำไมถึงต้องเอา สามสิบสี่ บวกกับ ยี่สิบเก้า ก่อนนะคะ เพราะว่าการหาคำตอบจากการบวกลบระคนเนี่ย เราจะต้องหาคำตอบจากตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ดูว่าข้อนี้ข้อไหนนะคะ คุณครู กำหนดให้วงเล็บมันอยู่ตรงไหน นักเรียนก็ต้องหาคำตอบของตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาดู สี่ บวกกับ เก้า ชู เก้า นะคะ ชู เก้า แล้วนับต่อจาก สี่ สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง สิบสาม นะคะ สิบสาม เนี่ยมีเลข หนึ่ง กับเลข สาม นะคะ มีเลข หนึ่ง กับเลข สาม แบบนี้นักเรียนจะเอา หนึ่ง กับ สาม ลงไปตอบเลยถูกไหม ไม่ถูกนะคะ เราก็มาดูว่าเมื่อกี้เราหาคำตอบอ่ะอยู่ในหลักอะไร เราหาคำตอบอยู่ในหลักหน่วยเราก็เขียน สาม ลงไปนะคะ สาม ลงไปเสร็จแล้ว หนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ในหลักสิบ หนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ในหลักสิบ เราก็ยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาให้อยู่ในหลักสิบนะคะ แล้วก็ใส่มงกุฎเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วหลักสิบเราก็จะ เอา สาม บวกกับ สอง สาม บวกกับ สอง ชู สอง นะคะ นับต่อจาก สาม สาม แล้ว สี่ ห้า นักเรียนเขียน ห้า ลงไปถูกไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ายังเหลือตัวทดอีกหนึ่งนะคะ ห้า ทดอีกหนึ่งเป็น หก นะคะ หกสิบสาม ก็ อย่าเพิ่งเอา หกสิบสาม ลงไปตอบนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีกนะคะ เหลือลบสิบเก้าอีก ทีนี้เราก็ต้องเอา หกสิบสาม เนี่ยมาลบกับ สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ หกสิบสาม เราก็เอาหกสิบสามตั้งนะคะแล้วลบกับสิบเก้า วิธีลบนะคะเอาสามลบกับเก้านะคะเพราะว่าสามเนี่ยมันอยู่หลักหน่วยเราก็เอาสามลบกับเก้า สามลบเก้าลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะเพราะว่าสามเป็นตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเก้านะคะลบไม่ได้นักเรียนก็ไปยืมหลักสิบนะคะก็คือเลขหก หกถูกยืมไปหนึ่งเหลือ ห้านะคะต่อมา หนึ่งที่ยืมมานะคะให้วางข้างหน้าเลขสามนะคะสามจากอยู่หลักหน่วยไปยืมหลักสิบมานะคะก็มีค่าเป็นสิบสามแล้วนะคะทีนี้สิบสามลบกับเก้าเราก็กำเก้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะได้สี่นักเรียนก็เขียนสี่ลงไปนะคะ ต่อมา หลักสิบนะคะหลักสิบเราก็จะเอาห้าลบกับหนึ่งเพราะอะไรถึงต้องเอาห้าลบกับหนึ่งก็เพราะว่าหกมันถูกยืมไปหนึ่งจึงเหลือห้านะคะข้อนี้ก็เลยห้าลบกับหนึ่งนะคะห้าลบหนึ่งเราก็กำหนึ่งนะคะแล้วนับต่อให้ถึงห้า หนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้าได้สี่นะคะคำตอบข้อนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะก็คือได้คำตอบคือสี่สิบสี่นักเรียนก็ยกสี่สิบสี่ไปตอบนะคะ เราก็จะเอาสี่สิบสี่นะคะลงมาตอบในช่องว่างนะคะข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือสี่สิบสี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะมาดูตัวอย่างต่ออ่ะอันต่อมานะคะตัวอย่างอันต่อมา นักเรียนลองดูตัวอย่างข้อนี้นะคะตัวอย่างข้อนี้ดูนะคะ สิบแปดบวกกับแปดสิบหกลบกับห้าสิบเท่ากับช่องว่างนะคะอันนี้คุณครูกำหนดให้ วงเล็บนะคะอยู่ข้างหลังนะคะนักเรียนก็ดูนะคะว่าวงเล็บมันอยู่ตรงไหนการหาคำตอบเราก็จะหาคำตอบจากวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูว่าวงเล็บเนี่ยเขากำหนดให้วงเล็บอยู่ตรงไหนนักเรียนก็หาคำตอบจากตรงนั้นก่อนนะคะข้อนี้คุณครูกำหนดให้นะคะ สิบแปดบวกแปดสิบหกลบกับห้าสิบการหาคำตอบเราก็จะหาแปดสิบหกลบกับห้าสิบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะเอาแปดสิบหกตั้งนะคะลบกับห้าสิบ หกลบศูนย์นะคะหกลบศูนย์ได้หกนะคะเพราะว่าศูนย์มันไม่มีค่านะคะ ต่อมาหลักสิบนะคะหลักสิบแปดลบกับห้ากำห้านะคะนับต่อให้ถึงแปด ห้าแล้วหก เจ็ด แปดชูมืออยู่สามนักเรียนก็เขียนสามลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ยกสามสิบหกนะคะมาบวกกับสิบแปดนะคะสิบแปดมาจากไหนสิบแปดก็มาจากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ วิธีการบวกเราก็จะบวกจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือหกบวกกับแปด วิธีบวกนะคะ เราจะชูตัวบวกนะคะ ชูแปด นับต่อจากหก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ได้ สิบสี่ นักเรียนก็ใส่ สี่ ทด หนึ่ง นะคะ ต่อมาหลักสิบนะคะ สาม บวกกับ หนึ่ง ชู หนึ่ง นับต่อจาก สาม สาม แล้ว สี่ นะคะ แต่อย่าเพิ่งใส่ สี่ ลงไปนะคะ เพราะว่ายังเหลือตัวทดข้างบนนะคะ สี่ ทดอีก หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือได้ ห้าสิบสี่ เราก็ยก ห้าสิบสี่ ที่เป็นผลลัพธ์นะคะ ลงมาตอบใน ช่องว่างนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์เมื่อสักครู่นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือได้ ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบวกลบระคนไปแล้ว พอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะะเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะ เวลานักเรียนหาคำตอบของการบวกลบระคนนะคะ นักเรียนจะต้องหาคำตอบจากตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ดูว่าแต่ละข้อเนี่ยข้อนั้นเขากำหนดให้ตัวเลขตัวไหนอยู่ในวงเล็บนะคะ นักเรียนก็ต้องหาตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหา จำนวนผลลัพธ์ของตัวเลขที่เหลือนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูกำหนดให้คือ วงเล็บ ห้าสิบสาม บวกกับ ยี่สิบห้า และก็วงเล็บปิดนะคะ ลบ สามสิบห้า เท่ากับช่องว่างนะคะ นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ คุณครูกำหนดให้คือ สี่สิบห้า ลบ วงเล็บเปิด ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า วงเล็บปิด เท่ากับช่องว่างนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ คุณครูกำหนดให้คือวงเล็บเปิด เจ็ดสิบหก ลบ สิบเจ็ด วงเล็บปิด บวก สิบเจ็ด เท่ากับช่องว่างนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ ดูคลิปจบแล้วนักเรียนก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ